สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กไก่จะมาทำซอสมะเขือเทศแบบชาวอิตาเลียนนะคะ มะเขือเทศพวกนี้กุ๊กไก่ล้างสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ลูกงามๆแดงๆสดๆจากสวนของพวกเราปลอดสารเคมีปลอดปุ๋ย เดี๋ยวจะมาต้มนะคะ เพื่อให้เปลือกมันลอกออกง่าย ไม่จำเป็นนะคะว่าน้ำจะต้องเดือดจัด ไม่จำเป็นต้องรอให้น้ำเดือดด้วยซ้ำ บางครั้งกุ๊กไก่ก็ใส่น้ำกับมะเขือเทศพร้อมกันแล้วก็เปิดแก๊สนะคะ ซอสมะเขือเทศเนี่ยสำคัญกับชาวอิตาเลียนมากเลย ชาวอิตาเลียนทำสวนผักนะคะ ทุกบ้านจะต้องปลูกมะเขือเทศ เพราะว่าซอสมะเขือเทศเป็นหนึ่งในส่วนผสมหลักของอาหารอิตาเลียนหลายเมนูเลยนะ อย่างที่เรารู้จักกันนะคะ พิซซ่า มะเขือเทศนะคะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เปลือกมันแยกออกจากกันทำให้ปอกง่าย ตอนแรกกุ๊กไก่ว่าจะปอกมือนะ แต่ว่าด้วยความขี้เกียจนะคะ มันเยอะมากก็เลยเอาเครื่องนี้ออกมาที่พี่มิกซื้อให้ เครื่องนี้มันสามารถบดเนื้อได้แล้วก็ทำซอสมะเขือเทศได้ด้วย เดี๋ยวจะมาลองนะคะ ครั้งแรกว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ต้องกลับไปปอกมือเหมือนเดิมนะ เพราะมันต้องเอาเมล็ดออกด้วยนะคะ เมล็ดเนี่ยด้านในเล็กๆต้องเอาออก ถ้าปอกมือเนี่ยปอกเปลือกมันง่าย แต่เอาเม็ดออกมันก็จะยากขึ้นไปอีก
Passeggiata siamo?
เสร็จหมดแล้วนะคะ นี่เปลือกถ้วยที่สองโห รวดเร็วมาก ไม่ถึง40นาทีใช่ไหม ที่รัก
Senti, per i pomodori e sapeva noi c'erano quei due cosi, ma quanto ci ho messo? 40 minuti circa.
นอนดีพิวใช่ ใช่
E stava le levavo la polpa, le bucce e semi.
เนาะ ถ้ากุ๊กไก่นั่งทำนะ
Stamattina.
ทั้งบ่ายนะคะ ขั้นตอนนี้ทั้งบ่ายจริงๆโหยดีอะที่รักเลิศมากเลยอะขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาต้มให้เดือด ไม่ต้องใส่อะไรลงไปนะคะ เกลือก็ไม่ต้องใส่ คือซอสมะเขือเทศล้วนๆนะคะ แง้มเอาไว้เพราะตอนเดือดเนี่ยมันจะล้นออกมา เดือดแล้วนะคะคอยคน เรื่อยๆนะเพื่อไม่ให้มันติดก้นหม้อนะคะ แล้วเราจะต้องต้มให้มันงวดนะคือให้มันเหลือแต่เนื้อข้นๆนะคะ ระหว่างรอซอสมะเขือเทศได้ที่นะคะกุ๊กไก่ก็เตรียมหม้อสำหรับต้มฆ่าเชื้อ แล้วก็มีโหลแก้วที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหม้อทรงสูงใบนี้สะดวกมากๆนะคะในการ ทำถนอมอาหารด้วยวิธีต้มฆ่าเชื้อโรค เพราะว่ามันเป็นทรงสูงเนาะเวลาเราใส่น้ำเนี่ยมันจะ ไม่ล้นออกมาเวลาเราเดือดหม้อใบนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากคุณยายของพี่มิกนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณยายทำทุกอย่างเองนะที่บ้านซอสมะเขือเทศอาหารโหลอาหารกระป๋องแบบนี้นะคะคือคนโบราณเนี่ยจะเก่งมากๆเรื่องการถนอมอาหาร เอาออกมาให้หมด นี่เดี๋ยวกุ๊กไก่จะให้ดูนะคะฝา แบบนี้ไม่เป็นสนิมเห็นไหมด้านในนะคะ พวกนี้เราซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะ แล้วต่อปีนะคะในทุกๆปีเราจะต้องเปลี่ยนแบบหลายฝาเลยจะเหลือดีๆไม่กี่ฝาหรอกที่ไม่เป็นสนิมมันอันตรายนะทุกคนถ้าเป็นสนิมแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะนี่อันตรายมากถ้ามันโดนอาหารเนาะจะต้องเป็นแบบนี้เนี่ยข้างในสะอาดนะคะถึงจะใช้ซ้ำได้ นี่สะอาดเอี่ยมอ่องแบบนี้นะคะฝา เจ้าขวดโหลพวกนี้นะคะกุ๊กไก่ ใช้วิธีฆ่าเชื้อโรคโดยการล้างในเครื่องล้างจานซึ่งมันเป็นระบบน้ำร้อนเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะคะ ใครที่ไม่มีเครื่องล้างจานก็สามารถเอาไปนึ่งได้เอาไปนึ่งแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งทั้งฝาทั้งโหลก่อนจะปิดให้สนิทแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บในถุงที่สะอาด เมื่อเราจะใช้เราก็หยิบออกมาใช้ได้ทันทีนะคะของกุ๊กไก่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือจะล้างตอนที่เราใช้อาหารในเนี้ยหมดแล้วเนาะก็ล้างเอาเข้าเครื่องล้างจานแล้วก็พอมันแห้งก็เก็บเข้าถุงมิดชิดนะ พร้อมใช้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ การถนอมอาหารด้วยวิธีต้มฆ่าเชื้อโรคแบบนี้นะสามารถใช้ได้ทั้งซอสมะเขือเทศแล้วก็หน่อไม้ต้มเวลากุ๊กไก่ทำหน่อไม้ต้มเอาไปกินข้ามปีนะคะก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน สะดวกมากเลยสามารถเก็บนอกตู้เย็นได้ 2-3 ปีนะคะหลังจากที่เราต้มเสร็จเราเอาวางไว้ในห้องที่มันมีอุณหภูมิคงที่สักหน่อยอย่าไปให้มันโดนแดดอย่าให้มันร้อนจัดเนาะสามารถเก็บได้นานเลยนะคะแล้วเวลาเราเปิดขวดโหลเรากินไม่หมดเราใช้อาหารด้านในไม่หมดเราสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นได้ต่อนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่พาเข้ามาดูนะคะ ห้องเก็บของเก็บเสบียงของเราเปิดไฟก่อน กุ๊กไก่เข้ามาในนี้เพื่อพาทุกคนมาดูเสบียงนะคะ นี่คือหน่อไม้ โอ๊ยก้มลงหน่อย หน่อไม้ต้มนะคะ ที่ต้มถนอมอาหารเอาไว้กินข้ามปี ก็คือเก็บเอาไว้ในห้องนี้นะ เก็บนอกตู้เย็นได้ 2-3 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูอีก โอ๊ยโอ๊ยก้น โอ๊ยโดนอะไรเนี่ยแคบเหลือเกินในนี้ <laughs> ของมันเยอะมาก ไต่ขึ้นมา นู่นข้างหลังนู่นก็มีนะ นู่นจะให้ดูข้างบนนะคะ ที่กูไอทำไว้ปีที่แล้ว เป็นน้ำลูกพรุน แล้วก็มีซอสมะเขือเทศด้านหลังนั่นยังเหลืออีกโหลหนึ่ง นี่เป็นน้ำลูกพรุนที่ทำเอาไว้ยังเหลืออยู่ ก็คือเก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ ยังกินไม่หมดเลย เดี๋ยวต้องดื่มทุกเช้าแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็มีน้ำบลูเบอรี่นะคะ ยังเหลืออยู่ ต้องเอามาดื่มทุกเช้า เพราะว่าเดี๋ยวกุ๊กไก่จะทำน้ำมะเขือเทศนะคะ ปีนี้ จะทำแบบเยอะๆเลย ว่าแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นซะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว ให้มันข้นประมาณนี้นะคะ นี่ซอสมะเขือเทศ ก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ นี่ถามว่าคุ้มไหมทำกินเองกับซื้อเขาไม่คุ้มนะคะ อาหารที่ทำกินเองนะ ทุกคนสังเกตแพงกว่าที่ซื้อเขาเสมอนะคะ ไม่คุ้มนะ แต่ว่ามันคุ้มความอร่อย ความประณีตความสะอาด เรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไปเนาะ เนื้อข้นมากๆ มาหยอดใส่โหลกัน หยอดใส่โหล <laughs> ตักใส่โหล ทำเองนะคะ มันไม่คุ้มหรอกจริงๆ ทั้งเวลาที่เสียไปทั้งค่าไฟค่าน้ำค่าแก๊ส แต่ว่ามันคุ้มเรื่องความอร่อยนะ ไปซื้อเขากินน่ะ มะเขือเทศที่เขา ใช้ทำอ่ะเขาใช้ปริมาณเยอะเนาะ เขาก็ใส่ปนๆกันไป มันไม่ได้งอมทุกลูกหรอก มันไม่ได้ พอดีทุกลูกอ่ะ เราไม่รู้อ่ะ บางลูกมันอาจจะงอมจัดจนแบบ <laughs> ไม่รู้นะ หรือบางลูกมันก็ไม่งอมจัด เขาก็ปนๆไปเนาะ เพราะว่าสังเกตนะคะ นี่แค่นี้พอ ซอสมะเขือเทศที่พวกเราซื้อกินเนี่ย มันไม่อร่อยอ่ะ มันจะเปรี้ยวมาก เปรี้ยวเกินไปนะคะ ซึ่งเราจะต้องมาเติมน้ำตาลสักช้อนหนึ่งอย่างเงี้ย เวลาเรามาทำกับข้าว แต่ซอสมะเขือเทศที่เราทำเองนะ เราไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เติมแค่เกลือปรุงรสปกติเท่านั้นเอง มันมีความอูมามิมากอ่ะ มีความหวานมากเลย มันอร่อยมากกว่า ของทำกินเองอะเนาะ เราพิถีพิถันมากกว่า ไม่มีมะเขือเทศเน่า ไม่มีมะเขือเทศที่แบบว่าสุกไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ต้องปิดฝาให้แน่นสนิทนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่น้ำนะคะให้มันเหนือฝาขึ้นมาสักประมาณ2เซนแล้วก็เอาไปต้มเป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะ ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ก็ปิดฝา ต้มให้เดือดนะคะพอเดือดแล้วก็เบาแก๊สให้แบบว่าไฟ อ่อนๆค่อนข้างกลางให้เดือดเป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เดือดครบเวลาแล้วนะคะกุ๊กไก่ก็ปิดแก๊ส แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นนะคะ ให้น้ำในหม้อเย็นสนิทเลยถึงค่อยเอาขวดโหลออกมา เสร็จแล้วนะคะทุกขั้นตอนในการทำซอสมะเขือเทศแบบชาวอิตาเลียน หลังจากที่ปล่อยให้ ขวดโหลมันเย็นอยู่ในหม้อเนาะหลังจากที่เราต้มครบ1ชั่วโมงกุ๊กไก่ก็ปล่อยให้มันเย็นทั้งคืนเลยนะคะเช้านี้มาเอาออกมาซับน้ำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วฝาของมันนะคะเห็นไหมมันจะบุ๋มลงไปเลยนะกดจะไม่มีการเด้งขึ้นมานะคะทุกฝา นี่แหละคือการถนอมอาหารนะคะด้วยวิธีต้มฆ่าเชื้อโรคสามารถเก็บนอกตู้เย็นได้สูงสุด 2-3 ปีเลยกุ๊กไก่ก็ไม่รู้มันอาจจะเก็บได้มากกว่านั้นหรือเปล่าเพราะมันไม่เคยอยู่ถึงนะคะเดี๋ยวเอาไปเรียงที่ชั้นวางของในห้องเก็บของกัน คนนี้ขวดเก่าเอาลงมาข้างล่าง นี่คือน้ำผึ้งนะคะทุกคนเห็นกันไหมมันข้นมันไม่เหลวมันคล้ายน้ำตาลปี๊บมากแต่นี่คือน้ำผึ้งแท้ๆนะคะน้ำผึ้งแท้ๆหลายชนิดในอิตาลีมักจะเป็นแบบนี้เป็นเกล็ดคล้ายๆน้ำตาลซึ่งมันเป็นของมันเองโดยธรรมชาตินะคะไม่ใช่น้ำผึ้งทุกชนิดจะเป็นแบบนี้แต่ว่าหลายชนิดเป็นนะน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งบริสุทธิ์นะคะไม่มีการเติมน้ำตาลเลยนะแต่มันเป็นเองนะใช้ช้อนตักขึ้นมานี่คือเหมือนน้ำตาลปี๊บเลย จบคลิปแล้วนะคะนี่ ซอสมะเขือเทศรุ่นแรกได้มา4กระปุกแล้วก็มีอีกครึ่งหนึ่งกุ๊กไก่ไม่ได้เอาไปต้มสรุปเอาแช่ตู้เย็นไว้ไปทำกับข้าวนะคะรุ่นแรกได้มาเท่านี้เดี๋ยวเราจะเก็บสะสมอีกนะคะเอาไว้กินทั้งปีเลยจนกว่าจะถึง ฤดูการปลูกมะเขือเทศปีหน้านะคะ